ในคลิปนี้ผมจะเอาความลับที่ Toyota หมกเอาไว้มาแชร์ให้คุณฟังครับ เพราะว่า Toyota กำลังจะขยับขึ้นไปอีกชั้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่จะประหยัดได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และเขาจะมาใส่ใน Toyota Corolla ที่จะขายในบ้านเราอีก สองถึงสาม ปีครับ แบตรถไฟฟ้าที่จะวิ่งได้ทะลุ หนึ่งพัน กิโล แต่ในขนาดเท่าของแบตปัจจุบัน แล้วก็ทายาทคันต่อไปที่จะมาสืบทอดตระกูล Lexus แอล เอฟ เอ ครับ
เอาแค่รถที่ผมสนใจเดี๋ยว คันแรกที่ผมให้ความสนใจคือคันนี้ครับ รถดาวอังคาร Toyota ตั้งชื่อว่า ไอ เอ็ม วี Origin แต่ผมจะเรียกมันว่ารถดาวอังคาร เพราะว่ามันเหมือนรถดาวอังคารมาก คือตัวแชสซีเนี่ยอาจจะเป็นของ ไอ เอ็ม วี ก็จริง แต่เครื่องยนต์เนี่ยผมว่าเขาไปวางกลางหรือไปวางหลังแล้ว คอนเซปต์ของรถคันนี้คือเขาไปขายส่งขายในที่ที่มันกันดารกันดารในในแอฟริกา เอางี้คอนเซปต์ของรถคันนี้นะ ให้นึกถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่อเมริกาเนี่ย เอาจี๊ปอะ ขนขึ้นเครื่องบินเป็นลัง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 ไป แล้วแบบให้ทหารข้างล่างให้มันประกอบง่าย ที่แบบทหารข้างล่างในในช่วง อยู่ใน Active War Zone เนี่ยสามารถประกอบกันเองได้ ซึ่งคอนเซปต์ของรถคันนี้ก็จะเหมือนกันก็คือส่งไปเป็น stack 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 ประกอบกันเองที่นู่น อ่ะ นี่ Land Cruiser เอฟ เจ ที่ใส่ชุดแต่งมาแล้ว ยาง เอ ที แล้วก็สีอื่นยังไม่ได้ติด bull bar แต่มี snorkel มี rack หลังคา คันนี้เป็นเบาะผ้าน่าจะเป็นตัวตัวล่างๆหน่อย ไม่มีแอร์หลังแน่นอน คันนี้เป็นตัวล่างแน่นอน แต่ก็จะมีชุดแต่งอะไรต่างๆ มารอบคัน ซึ่ง แม่งดูสวยขึ้นเยอะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าในไทยจะเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ Hiace นะฮะ บ้านเราเป็นรถที่ทุกคนเคยนั่ง ผมว่ามันก็เริ่มตันแล้วแหละงานออกแบบมันต้องมีเสา B อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เขาก็ตัดเสา B ออกไปแล้วเราจะเห็นว่าแบบ space ที่มันได้เพิ่มขึ้นเนี่ยพื้นที่ใช้สอยที่มันได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมากขนาดไหน การที่เราแค่เอาไอ้ เสา B ที่มันจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ไอคอนเซปต์แบบนี้ก็เป็นคอนเซปต์เนาะในความเป็นจริงเนี่ยการทำพวก seal กันน้ำกันฝนอะไรเงี้ยจะยากมากๆกันเสียงด้วยแล้วก็รวมไปถึงความแข็งแรงของตัวรถด้วย
Concept car ต่างๆ อย่าง เอฟ เจ Cruiser ในงาน Japan Mobility Show ในปีนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเป็นเหมือนอาหารเรียกน้ำย่อย ถ้าเกิดเราเทียบกับสิ่งที่ผมจะมาแชร์ ผมว่าคันที่น่าสนใจจริงๆเนี่ย คือคันนี้ครับ เจ้า Toyota Corolla Concept
หลักๆเลยก็มีอยู่สองคอนเซปต์คอนเซปต์แรกเนี่ยคือ รถเนี่ยเขาไม่อยากให้หน้าตามันน่าเบื่อ เพราะว่าไอ้ Corolla เนี่ยเราเขาทำ จืดๆกลางๆมาตลอด คราวนี้เขาก็เลยแบบออกแบบมาให้แม่งแบบ
คือนอกจากรูปทรงที่โคตรล้ำแล้ว มันจะมากับเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ที่เขาสัญญากับผมไว้ว่ามันจะประหยัดน้ำมันสูงมากๆจนน่าตกใจ มันจะประหยัดน้ำมันได้ถึง สี่สิบ กิโลลิตร ถ้าเกิดใครยังคิดว่าคอนเซปต์คันนี้มันยังอีกยาวไกล Toyota เขาบอกว่าอีกประมาณ สอง ปีเราจะได้เห็นคันจริงครับ แล้วคือไอ้ Corolla Concept คันนี้ที่เขากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเขาก็จะทำตามแผนเดิมครับ Multi Pathway ก็คือคุณอยากไป อี วี เหรอ โอเค เขากำลังพัฒนาแบตใหม่ที่ผมคาดไว้ว่าจะเป็นโซเดียมไอออน มันจะวิ่งอยู่ได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลต่อการชาร์จนะครับ เขาเริ่มจดสิทธิบัตรแบตเตอรี่โซเดียมไอออนไว้แล้ว Toyota เนี่ยมีปล่อยข่าวว่าเขากำลังพัฒนาแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วครับ เขาก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น solid state เขาบอกว่าถ้าเกิดมันทำสำเร็จเนี่ย มันจะวิ่งได้ถึง สี่พัน กิโลต่อการชาร์จ แต่ Corolla คันนี้เนี่ยผมว่าก็คงไม่ช็อกวงการรถยนต์เท่าคันต่อไปที่ผมจะมาแชร์ครับ
Toyota Century นะ เป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเข้าร่วมเลย เพราะว่าคุณลองคิดภาพมอเตอร์โชว์ทุกคนเขายืนมองจอใช่ป่ะ แล้วทุกคนแม่งทั้งฮอเงียบกริบเหมือนเคารพยืนเคารพธงชาติอะตอนที่มิสเตอร์อากิโระโทโยดะมาแถลง ผมผมยังขนลุกเลยอะทุกคนพูดกันเงียบลงมากๆนะฮะ ก็คันนี้เป็นตัวอ่า Century จี อาร์ ที่จะได้เป็นชุดแต่งคือคือส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะ การเอา Century มาใส่ จี อาร์ ไอ้นี่จะเป็นอ่า Century Cullinan นะฮะ ข้างๆเนี่ยผมว่าเหมือน Cullinan ข้างหน้าเหมือน บางคนจะบอกว่าเหมือน Bentayga แต่ผมว่าเหมือน Cullinan มากๆเฟี้ยวมากแม่ง ผมว่าคันนี้เฟี้ยวมาก แล้วก็คันที่พิเศษที่สุดในงานนี้นะครับ Century Concept ดูประตูดูประตู จริงๆ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งประตูมันจะเปิดสไลด์ออกไปด้วย คอนเซปต์ของรถคันนี้คือ one of one นะฮะ ถ้าขายคันเดียวผมก็จะตลกอยู่นะ
อ่ะแต่การมาของ Century คันนี้เนี่ย มันก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของ Lexus แต่จริงๆ แล้วเนี่ย Lexus เขาแอบขยับตัวไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อ่ะ เราเดี๋ยวไปดูบูธเจ้า Lexus กัน ก็จะมีเรือ มีอะไรก็ไม่รู้ มีทายาทคนต่อไปของ แอล เอส ที่เขาเพิ่งประกาศประหารชีวิตไปนะครับ อันนี้คือ Lexus แอล เอส Coupe Concept อืมพอมันเปิดแบบนี้แล้วมันรู้สึกกว้างมาก ๆ เลยนะ โลโก้ Lexus เป็นแบบ Typeface แล้วก็มีไฟหน้าที่แบบ ผมว่ามีกลิ่นของเจ้า แอล เอฟ เอ อยู่นะ แล้วก็ไอ้ grille หน้าที่มันเยอะๆๆๆเนี่ยหายไปละ เตือนนิดนึงว่าของจริงสีจะมีความเป็นสีเทา ในกล้องเนี่ยมันจะมีกลิ่นสีน้ำเงินอยู่ ผสมอยู่เยอะมากๆเลย แต่ของจริงจะเป็นสีเทา สีเทาล้วนเลย อย่างที่ว่าไปเราเพิ่งประหารชีวิตเจ้า Lexus แอล เอส Sedan กันไป ก็ต้องก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่า มันถึงเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะว่ารถ segment เนี้ย มันเป็น segment ที่ ค่อยๆตายเหมือนคนแก่ segment โคตร Luxury Sedan เนี่ยถูกแย่งด้วยพวก เอส ยู วี เราจะเห็น เอ็กซ์ เจ็ด เราจะเห็น อ่า จี แอล เอส เราจะเห็น G-Wagon เราจะเห็น Bentayga เราจะเห็น Rolls-Royce อ่า Cullinan Aston Martin Ferrari ยัง อืม I love money เป็นการเปลี่ยนแปลงคือ Spirit ของ แอล เอส เนี่ยยังอยู่ แต่ก็แค่เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์ของ แอล เอส เป็นไอ้รถหกล้อเนี่ย คงต้องจ้างคนขับรถที่มี license ขับรถ <laughs> บรรทุกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นคอนเซปต์อาจจะแบบใน สามสิบ ปีในอนาคตที่รถมันขับขี่เองอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ละ เหมือนเป็นห้องนั่งเล่น เป็นห้องนอน ห้องพักผ่อน แล้วก็เข้าไป อ่านั่งหลังแล้วก็ให้รถมันขับไป คือพอเขามองอย่างเงี้ยผมผมเข้าใจเลยว่าเขาหมายถึงอะไรโอ้ข้างหลังเปิดอย่างนี้เหรอ เป็นคอนเซปต์ของในอนาคต ก็เดี๋ยวรออนาคตเราเราค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ที่จะไม่ใช่อนาคตนี่คือคันนี้ครับ เนี่ยคือ Lexus แอล เอฟ อาร์ ที่ Lexus บอกว่ามันจะมาเป็นเขาเรียกอะไรทายาทคนต่อไปของเจ้า แอล เอฟ เอ แล้วก็เจ้า Toyota สองพัน จี ที นะครับ เปิดตัววันที่ ห้า December ผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ หนึ่ง คือเรื่องของคันนี้ไม่ใช่รถ Production เนาะผมว่าอะไรๆมันยังดูแบบมีความเป็นรถเขาเรียกอะไรอ่าพวกรถ concept car อยู่ ยางล้ออะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ภายในไม่น่าขนาดนี้หรอก รวมไปถึงหูข้างด้วย หูข้างด้วย เราคงไม่เอากระจกมองข้าง ฝังไปในประตูหรอก เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมอไซค์เยอะมาก เฉี่ยวทีต้องเปลี่ยนประตูอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีการใช้กล้องเป็นกระจกมองข้าง Words on the streets ว่ามันจะเป็น วี แปด Hybrid ไอ้ที่น่าสนใจคือไอ้รถคันนี้มันจะมีฝาแฝดอีกคันหนึ่งก็คือตัวเป็น จี อาร์ ของ Toyota ข่าวก็คือว่ามันจะเป็น วี แปด Turbo คู่ แล้วก็จะเป็นรถ Homologation ที่ Toyota จะเอาไปลงแข่งในรายการ จี ที สาม ต่างๆ ผมพูดตรงๆเลยนะ คือ Lexus แอล เอฟ เอ อ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่สูงมาก มันอยู่สูงมาก แล้วก็ผมไม่รู้ว่าคันเนี้ย มันจะทำออกมาขนาดไหน ก็ต้องรอดูสเปค รอดูงานวิศวกรรม งานช่วงล่างอะไรต่างๆ เพราะว่าไอ้ Lexus แอล เอฟ เอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่แบบอ่า engineering มันคือศิลปะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Toyota กำลังจะกลายเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีกลุ่มลูกค้าที่กว้างที่สุดในโลก ตั้งแต่รถส่งของเชิงพาณิชย์อย่าง Hilux Champ จนไปถึงโคตร Ultra Luxury One of One อย่าง Century เลยนะครับ
เจ้า Century เนี่ย มันจะมาเป็นเหมือนกับ Old Money Luxury อันนี้ผมเดานะ นี่ผมเดานะ กูมีครบแล้วอะ <laughs> กูมีครบแล้วอะกูลองมาหมดแล้ว กูเบื่อแบบของใหม่ๆแล้ว สุดท้ายใหม่ไปนะก็ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ สุดท้ายเขาต้องการกลับมาเป็นอะไรที่แบบมันมันเป็นอะไรที่มันเป็น luxury ที่มันเรียบง่าย เคยเห็นบ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆไหม สุดท้ายแล้วอ่ะไอคนพวกเนี้ยเขาต้องการ space ที่มันรู้สึก homey space ที่มันรู้สึก intimate ความอบอุ่น รู้สึกถึงความรัก แล้วก็เป็น space ที่สร้าง moment เล็ก ๆ ที่เขาสามารถจดจำได้กับครอบครัวเขา กับแฟนเขา กับคู่รักเขาหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ไอพวกลองของใหม่เนี่ย มันจะมาอยู่ใน Lexus แล้วผมคิดว่าเราก็เริ่มเห็นกันแล้วใน อี เอส ใหม่ การฉีกออกไปจาก Lexus แบบแบบโอ้กลับด้านเหรียญเลยอะถ้าเราเห็นพวก concept car คันอื่นๆของ Lexus เนี่ยก็ชัดเจนว่า concept car ของคันอื่นๆของเขาเป็นการลองของทั้งหมดเลยในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ Toyota เขาก็ make a move จริงๆ บูธ จี อาร์ เนี่ยเขาจะมาอยู่ช่วง Tokyo Auto Saloon Salon Saloon ต้นปีหน้า เปิดหมด ปล่อยหมด เดี๋ยวไม่มีของไปปล่อยงานนู้น อืม
จริงๆ แล้วมันก็มีเรื่องพลังงานไฮโดรเจน คู่กับสงคราม supply เหล็กหายาก rare earth metal รวมไปถึงการคุมจุดส่งน้ำมันทางน้ำ แต่ผมว่าไอ้เรื่องเนี้ย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำเป็นคลิปสำหรับในอนาคต ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ